พบกับทางเลือกใหม่ของการซื้อบ้าน โครงการบ้านที่คุณสามารถร่วมออกแบบบ้านในฝันของตัวเองได้ ที่โครงการ Pinnacle House ใครที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศ ใกล้ตัวเมืองหัวหินชะอำ มีพื้นที่ที่กว้าง สามารถร่วมออกแบบบ้านให้ตอบโจทย์สมาชิกในครอบครัว บ้านที่พามาชมในวันนี้เป็นบ้านสไตล์อังกฤษไซส์ใหญ่ 120 ตารางวา มาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว มีห้องโถงที่กว้าง ทุกโซนภายในบ้านสามารถเชื่อมหากันได้ โซนห้องครัวเป็นครัวสไตล์ยุโรปแบบเปิด เคาน์เตอร์ครัว built-in ให้พร้อม ออกแบบให้มี island สำหรับจัดเตรียมอาหาร พร้อมวิวสระว่ายน้ำสวยๆ ฟังก์ชันภายในมีขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Master Bedroom ที่มีขนาดกว้าง มีห้อง Walk-in Closet มีห้องน้ำในตัว ติดตั้งสุขภัณฑ์ต่างๆ ไว้พร้อมสำหรับใช้งาน ห้องนอนที่ 2 สามารถออกแบบตกแต่งไว้สำหรับทำเป็นห้องลูกๆ หรือว่าห้องทำงานก็ได้ค่ะ และห้องนอนที่ 3 ห้องนี้มีช่องแสงรอบห้อง ความพิเศษนะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่อยู่ติดสระว่ายน้ำ สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวสวนสวยๆค่ะ ใครที่สนใจบ้านไซส์ใหญ่ มีพื้นที่เยอะ บรรยากาศเงียบสงบ มีสระว่ายน้ำส่วนตัว สเปคภายใน คุณยังได้มีส่วนร่วมในการดีไซน์บ้านของตัวเอง หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ทางเบอร์ 099-365-6929 ค่ะ